เรามากระโดดเล่นกันยิ้มถอย ยิ้มยิ้ม ไม่ไม่ไหว มันเล่นได้สองคน ยิ้มถอย หนักมาก เด็กเด็กเด็กเล่นมาแล้วมันแข็งเกิน
เอาวางบนเอาวางบนนั้นนะคะเออวางในนั้นนะคะ
แม่ แม่นี่ แม่นี่มันแข็งเกิ้น
โอ ใช่ใครไปวางตรงนั้นมา
แย่
อ่าเล่นต่อได้เลยค่ะ
เมื่อกี้หนูย้ำเตะอินเสร็จก็เลยเอาไว้
ค่ะ ค่ะอ่าเล่นต่อได้เลย
โอ้ เหมือนจะโยนบอดค่ะ ไม่กี่ไม่มีเรื่องแล้วแม่ แม่ไม่ เมื่อกี้ว่ามีเรื่องหลง
ระวังพุ่งแรงหัวชนผนังนะคะ
เรามาโยนลูกบอลกัน เรามาโยนลูกบอลกัน แม่หยิบโยนออกค่ะแม่ มันเล่นหญิง แม่จ๋าหญิงโยนออกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกเล่นต่อเลย เดี๋ยวก็ช่วยกันเก็บค่ะ
แม่เมื่อกี้ลูกบอลมันอะไรเด้อ เมื่อกี้มันตัดไอ้เล็กที่นั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเด็กเลย หนึ่ง
เดี๋ยวช่วยกันเก็บด้วยนะ ไม่ได้แล้วช่วยกันเก็บนะคะ